ในแง่ของการดำเนินธุรกิจประกันชีวิต ประเทศไทยถือเป็นประเทศแรกที่โตเกียวมารีนเริ่มต้นแตกลายทำธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยก็คือปี สองพันหนึ่ง หรือว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วครับ เป็นช่วงที่รัฐบาลนั้นได้ให้ใบอนุญาตการทำธุรกิจประกันชีวิตเพิ่มเติมจากเดิม สิบสาม บริษัท เป็น ยี่สิบหก บริษัท ในตอนนั้นครับโตเกียวมารีนได้เริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิต โดยร่วมทุนกับไทยเจริญประกันชีวิตจำกัดมหาชน ภายใต้ชื่อ Milia Life Insurance จำกัดมหาชน ก่อนที่จะเป็นชื่อบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน ซึ่งหลังจากที่ประสบความสำเร็จมีประสบการณ์จากการทำธุรกิจประกันกลุ่มมาแล้วกว่าหนึ่งทศวรรษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ โตเกียวมารีนประกันชีวิตได้ขยายช่องทางการทำธุรกิจประกันชีวิตในช่องทางตัวแทน ภายใต้การนำของดรสมโภชเกียรติไกรวัน ประธานที่ปรึกษาสำนักกรรมการผู้จัดการและสายงานตัวแทน ผู้ริเริ่มรณรงค์เรื่องการวางแผนเกษียณในสมัยนั้น โดยการจุดประกายแนวคิด การขายให้พลังตัวแทนฝ่ายขาย ได้เห็นถึงความสำคัญของการนำเสนอขายผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Pension Choice เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เตรียมความพร้อม รับมือด้านการเงินในชีวิตหลังเกษียณ ภายใต้แนวคิด การมีอายุยืนคือความเสี่ยง และเริ่มต้นตั้งคำถามกับคนในสังคมไทยว่าอยากมีชีวิตแบบอยู่แบบเสี่ย หรืออยู่แบบเสี่ยง ซึ่งแน่นอนครับว่าการมีอายุยืนแต่ไม่มีเงิน ชีวิตไม่ใช่เสี่ยแน่ๆครับ แต่ชีวิตมีความเสี่ยงอย่างแน่นอน ทีนี้มาดูเรื่องของความแข็งแกร่งของโตเกียวมารีนจากเหตุการณ์สำคัญนะครับ ที่เป็นบทพิสูจน์ของความแข็งแกร่งในการทำธุรกิจของโตเกียวมารีนกันบ้าง ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ หรือว่าตรงกับปีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ไม่รู้ว่าปีนั้นเป็นอะไร แต่เอาเป็นว่าปีนั้นครับ คือปีที่มีความท้าทายเป็นอย่างยิ่งสำหรับอุตสาหกรรมประกันภัย ต้นปีครับในเดือนมีนาคมเกิดแผ่นดินไหวที่คุมาโมโตะฟุกุชิมะ ตามด้วยสึนามิที่ทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นราบเป็นหน้ากลอง ในฐานะบริษัทประกันวินาศภัยชั้นนำของโลกครับ โตเกียวมารีนเองครับ รักษาสัญญา และจ่ายเงินเคลมมูลค่ารวมกว่า สี่แสนล้านบาท เพื่อบรรเทาความทุกข์ของผู้ประสบภัย และในปีเดียวกันเลยครับ ช่วงกลางปีประเทศไทยเองเข้าสู่ฤดูมรสุม ในปีนั้นเอง ประเทศเราเจอพายุมากถึง สิบห้า ลูก และเราคงจำกันได้นะครับว่าประเทศไทยในปีนั้น พบกับมหาอุทกภัยที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายศตวรรษ สร้างความเสียหายให้กับธุรกิจประกันภัยในประเทศมหาศาลครับ คิดเป็นมูลค่ามากกว่า สี่แสนล้านบาทด้วยกัน ในฐานะผู้รับประกันวินาศภัยครับ โตเกียวมารีนเองไม่นิ่งเฉย และรีบเดินหน้าในการจ่ายสินไหมทดแทนให้กับผู้ถือกรมธรรม์อย่างรวดเร็วถึง แปดหมื่น ล้านบาท เพราะคำมั่นสัญญานั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ด้วยการปฏิบัติตามข้อสัญญาด้านสินไหมอย่างมีประสิทธิภาพ ท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้ายระลอกแล้วระลอกเล่า โตเกียวมารีนจึงได้รับรางวัลบริษัทประกันภัยแห่งปี สองพันสิบสอง เป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่บริษัทครับที่สามารถกลับคืนสู่สถานะเดิมได้อย่างรวดเร็ว กลุ่มบริษัทโตเกียวมารีนได้รับการยอมรับครับว่า เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านธุรกิจประกันภัยของประเทศญี่ปุ่น ที่ดำเนินธุรกิจกันมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปี มีการดำเนินงานใน สี่ร้อยแปดสิบ เมือง สี่สิบหก ประเทศทั่วโลก ได้รับการจัดอันดับนะครับด้านเสถียรภาพทางการเงินจากหลากหลายสถาบัน อาทิสถาบัน เจ ซี อาร์ Japan Credit Rating Agency ให้ เอ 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 หรือว่า Triple A ครับ ด้าน Long Term Issuer Rating เอส แอนด์ พี Financial Strength Rating ให้ A plus ด้าน Financial Strength Rating สถาบัน Moody's Investor Service ให้ ดับเบิล เอ ทรี ด้าน Insurance Financial Strength Rating Forbes Global สองพัน ครับ จัดอันดับให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ของโลก โดยมียอดขายอยู่ลำดับ สองร้อยสี่สิบเก้า ขนาดสินทรัพย์อยู่ลำดับ สองร้อยสี่ ด้านกำไรอยู่ลำดับ สองร้อยสิบหก และมูลค่าทางการตลาดอยู่ที่อันดับ สองร้อยเก้าสิบสอง ของโลก โดยยึดมั่นในค่านิยมองค์กรใน สาม ประการด้วยกันครับ หนึ่ง การมองไกลกว่าผลกำไร สอง ให้ความสำคัญกับบุคลากร และ สาม การปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา เรื่องของความมั่นคงทางการเงินเป็นสำคัญ รวมทั้งการรักษาคำมั่นสัญญาต่างๆ ที่มีกับลูกค้า โดยไม่ได้มองเรื่องของผลกำไรแต่เพียงอย่างเดียว ด้วยการเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลาง พร้อมเป้าหมายในการก้าวไปสู่การเป็นองค์กรที่ดี หรือการเป็น Good Company บริษัทประกันชีวิตที่ดีที่สุดในประเทศไทย คนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิต แต่มีคำคมแบบนี้ครับ You can't predict the future, but you can prepare for it. ท่านคาดการณ์ชีวิตในอนาคตของท่านไม่ได้ แต่ท่านสามารถเตรียมการได้ก่อนครับ